มาฮะในวันนี้เราจะมาเล่นทีมเกาแดงกันบ้างนะฮะเห็นหลายคนบอกว่าโอ้มันดีมากเลยอัพแรงเดี๋ยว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  เจอกิวที่หนึ่งหรือเปล่าเนี่ยมาถึงก็เจอกิวที่หนึ่งเลยใช่แล้วฮะกิวนี้กิวที่หนึ่งของเอเชียนะฮะ ไม่หนึ่งก็สองนะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยจำได้ว่าชื่อกิวจีนที่ยาวที่สุดจะเป็น ที่หนึ่งนะฮะถ้าจำไม่ผิด แล้ว CC 400,000อย่างเงี้ยใช่แน่นอนกลุ่มดาวน่าจะสุดยอดแล้วแหละ แล้วเราก็น่าจะตุยในอีกไม่ช้า อ่ะมาว่าของเรากันต่อแพ้ช่างมันนะฮะ มีหลายคนบอกว่าพี่ผมเล่นทีมเนี้ยอัพแรงแล้วให้ Albedo อะเคาน์เตอร์แรงมากๆนะฮะก็คือทีมเกาแล้วก็ Albedo แล้วก็เทียนั่นเองนะฮะ combo กันอัพแรงให้ แน่นอนว่าเราน่าจะแตกตั้งแต่ยังไม่ทันทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะฮะไม่ตีไม่ได้ไม่ตีโดน damage ตีไปเถอะ ยังไงการที่เราไม่ได้กินหลบหลีกมาแล้วเราเปิดหลังเนี่ย โอกาสแพ้เราก็เท่ากับแทบจะ70-30แล้วอะ และตอนนี้ขั้น2ของ Albedo ที่เป็นตั้งท่าก็ยังบั๊กอยู่ เชี่ย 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 ทำไมดวงเขาดีขนาดนี้วะ ดวงเขาดีมากเลยนะหรือดวงเรามันกากเองวะใช่ดวงเรามันกากเอง แบบนี้คิดว่าจะรอดไหมไม่รอดเธอแรกมาเปิดมาก็แตกแล้ว อ้าวดีนะสแต็กยังไม่เยอะ โอ้ย ก็นั่นแหละดอทกันไปตายหากันไป แล้วตั้งหน้าไม่มาด้วย ตั้งหน้าไม่มาด้วยยังไงครับโอ้โหเขาเกตมากันครบเลยนะ โอ้โหเธอเจ็บจี๊ดเลย ไป ตาแรกเรียบร้อย <laughs> ไอ้เชี่ยเอาอะไรมาให้กูสู้เนี่ยกูถามก่อน ก็มีคนเม้นต์นะฮะบอกว่าชอบการแพ้ของช่องนี้ที่สุดแล้วนะฮะทำให้เราขำได้เราก็ดีใจด้วยที่การแพ้ของเรานั้นเป็นความสุขให้คุณเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ก็ไม่อยากจะแพ้มากนักหรอกชีวิตดูเครียดมากเลยนะ งั้นเราใบ้โจมตีมันไปก่อนไหม แล้วเราก็เก็บเขาเรียกอะไรอะเก็บตั้งท่า เนาะเก็บตั้งท่าไว้ดีกว่า แบบนี้แล้วก็รวม สรุปมันกินหลบหลีก เกือบ ก็กะว่า ตีไปเอ้าตายห่าแล้วลืมเช็คว่ามันกินหลบหลีกหรือเปล่า อุ้ยเชี่ยเอ้ย ไม่อัพให้ Albedo แล้วได้ไหม อัพเทียร์ได้ไหม ขออัพเทียร์ไปขั้น3เลยได้ไหม ไม่ต้องมาเล่นแล้ว Albedo อ่ะ ไม่ต้องเคาน์เตอร์แล้วมันตี2รอบด้วยนะ ยังไงดีวะ อยากจะอัพ rank ให้เทีย ขออัพให้เทียได้ไหม อัพให้เทียเนาะ ขออัพให้เทียแล้วกันนะ กูขอไข่วะไม่ต้องขอ อัพไปเลย คิดว่าจะตายไหม ตาย เทียกูตาย <laughs> ตายจริง เทียกูตาย แต่ไม่เป็นไรอีกฝั่งมีแค่ Albedo เป็นไงขั้น โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องอัพแล้ว ไม่ต้องอัพแรงแล้ว ไม่ต้องอัพแล้ว มาเองเลย แต่อย่าลืมว่า อีกฝั่งมันมี ulti อีกฝั่งมันมี ulti ulti หนึ่งก็จริง แต่ก็ตุยได้อยู่ ulti มันทำอะไรวะ เพิ่ม cri rate เพิ่ม cri damage เพิ่ม damage 5% ต่อตั้งท่าที่มี ถ้าอย่างนั้น เราตีลดเกาะมันก่อนไหม เฮ้ยตีให้มันใบ้ไป ช่างมันแล้วตอนเนี้ย เรามีเคาน์เตอร์ ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่เคาน์เตอร์มันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โหเธอ เจ็บจีการ์ดมันหายพอดี ดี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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สมองประเมินไม่ทันตอนเนี้ย เคาน์เตอร์มา เคาน์เตอร์มา เอาไหม เอาไหม จะเข้าไหมนะ จะเข้าหรือเปล่านะ อย่ายืนนิ่งสินะ กดสิจ้ะ 1,300ขออีกทิ้ง ขออีกทิ้ง แต่มันรวมการ์ดอ่ะ มันเหลือแต่ใบแล้วไง พอมันเหลือแต่ใบ ไอ้การ์ดไอ้เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้แล้วโจมตี สรุปแล้วที่ฉันเอาเกาแดงมานี่มีประโยชน์อะไรวะ ฉันเอาเกาแดงมานี่ดูไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ เนี่ย การ์ดอะไรมาก็ไม่รู้ ใบมันไปก่อนแล้วกันเนาะ ไม่เอาอะตั้งท่า แต่ถ้าตั้งท่าแล้วมันไม่ตบล่ะ ใช่ไหม แต่ถ้าตั้งท่าแล้วมันไม่ตบล่ะ ช่างมัน เสี่ยงไหม ไหนว่ามันไม่เสี่ยงแต่ 2 turn นะ แต่เห็นว่ายัง bug อยู่เหลือแค่ turn เดียว ก็ไม่เป็นไรก็ช่างมัน ก็อัพ rank ไป ตอนนี้กูมีแต่ใบแล้วแหละ การ์ดออกแต่การ์ด5อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้รวมถ้ารวมการ์ด2ตัวเนี่ย รวมเกาปุ๊บใช่ไหม Albedo ก็รวม พอ Albedo รวมปุ๊บหายจ้อย ตอนนี้ถ้าเกากูจิ้วนี่จบเลยเนี่ย เดี๋ยวอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกมันมีเทียร์2ใบไง มันใช้เทียร์ไปกี่ใบวะ ไม่แปลกหรอกเพราะเทียร์เราใช้เป็นโจมคีจะสลักเลือดต้านคลิยังไม่ได้สลัก มันส่วนแตกนะเนี่ย ส่วนแตกปะ ไม่น่าปะ ใบไปก่อน แล้วก็ลด damage ที่สร้างไป หวังว่าจะไม่ โอเค ไม่เหลือชีวิตอยู่ ดีนะกูใบไปก่อน ดีนะกูใบไปก่อน ตั้งท่ามาสักใบดิโอ้โหมาสักใบมาใบหนึ่งจริงๆว่ะ ทำไมชีวิตกูนั่งน่าสงสารขนาดนี้การ์ดมาแต่หาเหวแล้วก็ไม่รู้ มันรัด ulti อีกแล้วอ่ะ โอเคมีการ์ดนี้พอดี มีลบ buff ไม่ใช่มีลบ buff มีลบการ์ด ไงล่ะกูสู้ชีวิตปะนะ สู้ชีวิตมากพูดเลย โอ้ละการ์ดมาแบบนี้ ให้ตายสี่ชีวิตตีมาตีมา ไม่ตีด้วยนะ แม่มันช่างซะจริงนะ เทียร์มัน ulti เท่าไหร่วะ ประเด็นคือเทียร์เรามันตุยไงถ้าเทียร์เราไม่ตุยก็ดีหน่อย แบบนี้แล้วกัน หวังว่าจะตายปะตายโอเค โอเค พอโล่หายปุ๊บก็ได้ความสามารถด้านการโจมตี 20% ก็เลยดีขึ้นหน่อย มันมี3เรามี2ไงสู้ชีวิตขนาดไหนคิดดู เราเจอคนเดิมนะแต่ทีมเรานี่โคตรสู้ชีวิตเลยนะตอนเนี้ย
終わりよ。
ยังไง
永遠の安息を。
ปล่อยให้กูตายไปสักทีเถอะ ไปรอบนี้เราแพ้ครับ ต้องยอมรับเพราะว่าเทียร์เราตายไปก่อนตอนแรก มาฮะรอบนี้หวังว่าจะไม่เจอทีมเดิมกูเจอทีมเดิมปะ ไม่เจอทีมเดิมเว้ย ไม่ใช่เพราะว่า Albedo รอบเมื่อกี้ไม่มี flare ulti 1ประสานทามิ ulti 3 ulti 2ใครถามว่าดู ulti ยังไงนะฮะดูเม็ดสีฮะเกมมันจะไม่บอก เกมมันจะไม่บอกเพราะฉะนั้นเราต้องดูเม็ดสี ตั้งท่าไปก่อนเลยเราเอามาเล่นเพื่อจะตั้งค่าขั้น3เพราะฉะนั้นเราจะตั้งค่าขั้น3แล้วเราก็โดน damage เพิ่มเติม 40% ไปเรียบร้อยเพราะเราไม่ตบเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอด เป็นการเล่นที่ดีมาก
永遠の安息を。
โอ้แรงนะ แรงนะเพราะว่าเราโดน damage 40% ไง ตีทิ้ง ต้องอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะใบเกาไป ให้มันตบไม่ได้เพราะว่าเทียมมันยังไม่ได้ใช้ damage แล้วก็อัพ rank เกาไปในตัวด้วยต้องแบบนี้ มา อุ้ย โอ้โหเธอเจ็บจี๊ดเลย เดี๋ยวรอกูเติม flare Albedo ก่อนเถอะ เดี๋ยวรอกูก่อน ตอนนี้กูเจ็บปวดตอนนี้กูเจ็บปวดมากมันปาดมากูไม่ได้อัพ rank แล้วแหละมันปาดมาตายแล้วแหละ ตอนนี้เกาถือว่าบางมากนะต้องรอเป็นแบบ LR เนี่ยนะมันบักมา มันเล็งตัวอื่นได้เห็นปะ กูยืนเท้าเอวขนาดนี้มึงยังไม่ตบตัวอื่นได้คิดดู คิดดู อ๋อ แบบนี้โอเค เคาน์เตอร์ทีเดียวแล้วก็ไม่เคาน์เตอร์เลยแปลว่าขั้น2ขั้น3แม่งยัง bug อยู่ปะ หรือว่ามันหมด2 turn แล้ววะยังไม่หมดดิเพราะมัน counter heal ไปก่อนพอมัน counter heal ไปปุ๊บ นั่นแหละพอมัน counter heal ไปปุ๊บมันก็เท่านั้นแหละ อีกตัวก็ไปตีเทียร์ได้เลยเห็นปะ เทียร์แล้วไงไม่มีการ์ดลบ buff เทียร์แล้วไงทำไมเกมไม่อวยพรกูบ้างเลยเว้ยเฮ้ย เกมอวยพรกูบ้างดิไอ้เชี่ย เกมไม่เข้าข้างกูเลยชีวิต โอ้ยชีวิต สู้ชีวิตมาก โคตรจะสู้ชีวิตเลยครับยังไงก็น่าจะแตกอะเพราะมันอันติมันมีฟงมีแฟร์อะไรเรียบร้อย แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะสลักเป็นโจมคลีกัน หรือไม่ก็โจมตีซะมาก แต่ไม่เป็นไรเราตั้งใจจะสลัก2เซตอยู่แล้ว โหจบแล้วครับการรีวิว damage แรงมากครับคุณผู้ชม แต่พวกแกว่าเมื่อไหร่เขาจะแก้วะที่ Albedo มัน bug เนี่ย คิดว่าเขาจะแก้ไหม และจะแก้ตอนไหนจริงๆ patch แก้มันควรจะมาได้แล้วนะ ยังไม่ตั้งท่าดีกว่า ตีไว้ก่อน ขอตีไปก่อนละกันยังไม่ตั้งท่า เพราะว่าเผื่อมีผิดพลาดก็คือ มันเอาฟาวดินมาตีแล้วก็เคาน์เตอร์ตายอีกฝั่งมันก็ได้เรียกอะไร ได้ buff เกตไป นะฮะ ตามเมียมาเลยตามเมียมาเลยไอ เนี่ยมันเอาฟาวดินตีแบบนี้ว่าเรายังไม่ตี เราอัพไปเถอะนะตีไปเถอะ ดัดไข่มุกมันอันติฮ่าโอ้ ก็ยังไงดัดไข่มุกก็ระเบิดอยู่ดีเนาะ โอเค ของดีๆไม่ควรบักนานนะพูดแค่นั้นแหละ ตีมา Albedo กูพร้อมตายแล้ว <laughs> ตีมา Albedo กูพร้อมตายแล้ว แรงปะ โอ้ย เธอแรงมาก อือหือ อะไรวะรอบนี้ กูเล่นอะไรของกูเนี่ย รอบนี้ดูเงงงงงะมากเลยนะ เอาเป็นว่าก็ยัง จะว่าไงอ่ะ จะพูดว่าไงดีวะ พูดไม่ถูก เอาเป็นว่ามันคือการใช้จริงแล้วกันนะฮะ กำหนดอะไรไม่ได้นะฮะยกเว้น ถ้าอยากให้เราชนะทุกรอบเราก็จะตัดคลิปเฉพาะช่วงที่ชนะไปแล้วกัน แล้วก็จะกลายเป็นว่าหูไม่เราเล่นเก่งขนาดนี้ไอ้เชี่ยโคตรเก่งเลย จบเรียบร้อยอีกฝั่งประสานเป็นเมลัสแดงเมลัสน่าจะยังไม่มีอาวุธแหละ
永遠に黙りなさい。
พอเกาแดงไม่โดนตบก็ดีไป หลังจากที่ได้ลองเล่นมาแล้วก็ได้อัพแรงสมใจอยากให้การตั้งท่านะฮะแต่ก็มีบั๊กบ้างแล้วก็โดนแรงพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าไม่มี flare ก็นั่นแหละฮะอาจจะเลือดป้องนั่นแหละถูกแล้วหรือไม่ก็เลือดต้านคริเลือดป้องกันคริอะไรก็ว่าไปเพราะว่าแน่นอนอ่ะพอมันคู่กับเทียร์พอมันเจอเทียร์เนี่ยเทียร์มันแรงจริงแรงมากแรงแต่โห้งเลยนะฮะก็นั่นแหละฮะตามที่เห็นสภาพเคาน์เตอร์ได้ไม่กี่รอบนะฮะถึงแม้จะเจอราชาปีศาจบ้างก็ไม่ได้ต้านทานอะไรเยอะแยะเพราะมันพอ turn 2ปุ๊บมันก็ buff แหละอัดขั้น1ขั้น2ก็ตีเข้าถึงแม้ไม่ตายก็เหอะแต่ว่าเวลาเคาน์เตอร์มันก็ดูดเลือดเท่าไหร่วะอัตราการดูดเลือดของมันอยู่แค่ 8% เองถือว่าเขาเคาน์เตอร์และดูดเลือดแทบไม่ขึ้นเลยนะไม่ขึ้นเลยนะฮะจบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวที่เป็นรีวิวแบบรีวิวจริงๆใช้จริงไม่ได้ make อะไรขึ้นมาเลยนะฮะไม่ได้สู้กับคนกันเองสู้กับคนบ้างบอทบ้างแต่กันซุมนะฮะหวังว่าจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย